ก็ประเทศคัมภีร์นั้นเป็นเวลาสามเดือน
ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่มีการจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในวันออกพรรษา
เป็นสิ่งที่ นักปราชญ์โบราณอาจารย์
โดยกิจกรรมหลักอยู่ที่ถนนสายวัฒนธรรมหน้าวัดฝายหินภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่หลักในการจัดงานตักบาตรเทโวโรหณะเป็นประจำทุกปี
เป็นการทำบุญ
นายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวเชียงใหม่รวมทั้งนักท่องเที่ยวหลายพันคนได้มาร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งโดยตั้งแถวรอใส่บาตรทั้งสองข้างเป็นทางยาวเกือบห้าร้อยเมตรท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาตั้งแต่ช่วงเช้า ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นประธานจุดธูปเทียนและประกอบพิธีทางศาสนาพระภิกษุสงฆ์เจริญพุทธมณฑลเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปปางประทานพรขึ้นสู่รถบุษบกนำพระภิกษุสามเณรกว่าสองร้อยรูปเดินทางลงจากบันไดวัดฝายหินเป็นเสมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ นอกจากกิจกรรมที่จัดขึ้นตลอดถนนสายวัฒนธรรมแล้วนะคะในพื้นที่บริเวณวัดพระธาตุดอยสะเก็ดและที่บริเวณหน้าลานหอคำหลวงภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็มีการให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะจำนวนมากเช่นกันค่ะ ส่วนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพุทธศาสนิกชนในหลายพื้นที่ก็ร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะโดยประชาชนหลายเชื้อชาติกว่า หนึ่งหมื่น คนทั้งไทยจีนอินเดียพม่ากะเหรี่ยงรวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะก็มาจับจองพื้นที่บนถนนสายอินทรคีรีและถนนสายปราสาทวิถีทั้งสองฝั่งถนนในเขตเทศบาลเมืองแม่สอดระยะทางยาวกว่า ห้า กิโลเมตรโดยต้นขบวนนั้นเริ่มจากหน้าโรงเรียน สรรพวิทยาคมผ่านย่านใจกลางเมืองแม่สอด เพื่อร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะโดยมีพระสงฆ์จากวัดต่างๆจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสี่ รูปร่วมในพิธีด้วย ทั้งนี้ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะของอำเภอแม่สอดได้ปฏิบัติมานานจนกลายเป็นประเพณีสืบทอดมาหลายชั่วอายุคนและทุกปีนอกจากพระจากวัดต่างๆในอำเภอแม่สอดแล้วยังมีวัดใกล้เคียงกว่า ยี่สิบ วัดจะมารับการใส่บาตรยังมีพระเณรแม่ชีนักบวชและขอทานจากเมืองเมวดีประเทศเมียนมามาร่วมในประเพณีทุกปีด้วย ปิดท้ายกันที่วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายประทีปกีรติเรขาผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนำประชาชนชาวศรีสะเกษประมาณ หนึ่งพัน คนประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงขึ้นไปจำพรรษาและโปรดพระพุทธมารดาแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ในวันนี้โดยมีพระราชกิติรังสีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษนำคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนในครั้งนี้ด้วย